วันนี้จะมี partner บริษัทของเฮียมาคุยงานด้วยนะ
ได้สิครับเฮีย
หนึ่งทุ่มเก้านาที
มาช้าแค่เก้านาทีเนี่ยนะ
แอนนาเบล
กูไม่เอาแต่กับเฮียเหลียนแล้วว่าจะทำอะไรกันแน่ กูไม่ยอมเป็นหนูเกื้อคน
ได้นะมันถึงความรู้สึกหักขนาดเลยและความรู้สึกลุกของเฮีย มักสายตาเฮียตอนเฮียลุกน้อง
เออแมนค่อยมักสายตาเฮีย คือคือมาเฮ็ดจากซี่เสียวสลบเลย ตายเลยล่อยเลยเออเฮีย สบายดี เมื่อนี้มาพบกับพ่อข้าวจุดจีส่วนเบิงเมื่อนี้เราก็จะมา reaction Official Trailer นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อเนาะอ่าแต่ก่อนเราจะไปเบิ้ง reaction เนาะฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางกันเลยนะบอกว่าจะเป็น YouTube Facebook IG หรือว่า Twitter เนาะกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราได้เด้อเนาะ
เป็นกำลังใจของเราสามคนในเด้อเนาะเออตุ้มต่องและเลนะเด้อในที่สุดมือนี้ก็ได้ปล่อยมาแล้วเนาะตัวอย่างจากซีรีส์เลยตัวนี้นะ
แม่น
เออคันปล่อยซีรีส์ตัวอย่างมาแบบนี้ก็หมายความว่าเร็วๆนี้กับพวกเขาก็สิได้เบิ่งแล้วเนาะเห็นหลายๆคนนี่แบบรอคอยซีรีส์เรื่องนี้มาโดนเกือบปีแล้วเด้
เพราะเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้มันมันแหวกแนวจากซีรีส์วายทั่วๆไปก็คือการแต่งงาน
แม่นแล้ว
คู่หมั้นทุกคน
อืมคู่หมั้นแบบเฮียนะทุกคนมันมันเป็นสิ่งอีหยังที่แบบว่าบ่เคยพบเคยพ้อสำหรับคนที่มีวงตระกูลเสื้อสายจีน
แม่นแล้ว
เออที่จะมาให้แต่งงานกับอ่าผู้ชายนะเออนั่นแหละ
ซึ่งมันมันเป็นไปได้ยากสุด
แต่เป็นอย่างเขาจึงมาเฮ็ดนิยายแบบนี้สินะแล้วมาเฮ็ดเป็นซีรีส์จังซี่อีกนะหมายความว่ามันเปิดกว้างโคตรๆเลยแล้วมันให้เฮาน่าสนใจและก็น่าติดตามนอกจากด้วยตัวซีรีส์แนวเนาะมันยังแมนคู่
ๆอืมเข้ากัน
เออคู่นี้นะเอ๊ะเอ๊ะ
แต่ว่าเหมาะสมกันอีหลีได้
แมนมันได้กินตุ่ๆนะทุกคน
น้องหนูนิวนะน่ารักน่ารัก
แม่
ทุกคน
เนาะ
แล้วแถมพี่ซีแล้วก็แบบ
โอ้โห
จีบน้องขนาดนั้นน่ะ
พี่ซีมีความ
ป่าน
เท่ๆ
ป่านรวมมาจากพระเอกนิยายเลยอ่ะเออเอาจริงๆเลย
มีความ มีความเท่แล้วแบบความเท่แต่ว่ามีความน่าฮักอยู่ในฮันนำได้
ความอ่อนน้อมนุ่มนวล
แมนแต่น้องหนูนิวขนาดเนาะจะน่าฮักสดใสไปเลยจังเสียนะ
ฮันแหละ
น้องแบบตะมุตะมิแบบโอ้ย
เป็นตะแพงเนาะ
อ่อนต่อโลกขนาดแบบตะแพง
แล้วซีบ่เคยพีซีโลกไหนจังไหนล่ะทุกคนถ้าเบิ่งซีรีส์เรื่องนี้เนอะมันจะมีความแบบว่ามันมีความฮักอยู่หันเกิดขึ้น
แน่นอนทุกคนเพราะว่า
มันมีความฮักเกิดขึ้นแล้ว
ล่าสุด
หรือว่าถึกสัมภาษณ์จังซี่นะก็มีการหยอดหยอดกันอยู่ใดคู่นี้ฮะนะอืมแล้วก็พิเศษแล้วก็มักค่อยหันมัก cover เพลงของน้องนูนิว
แม่นแม่นอันนี้แท้ๆ
น้องนูนิวฮะนะร้องเพลงม่วน cover เพลงบอกว่าที่ที่เห็นนะมีทั้งเพลงเกาหลี เพลงจีน แล้วก็เพลงไทย เออ
ญี่ปุ่นก็มี
หลากหลายความสามารถและได้หลายภาษาอีกและแถมยังม่วนอีกทุกๆ เพลงที่น้อง cover ออกมานะ
แล้วพวกเฮาน่ะ ฟังทุกมือทุกคน
แม่น
ฟังเป็นอัลบั้มของน้อง cover เลย
แม่น
ม่วนม่วนน้องเสียงดีอีหลีนั่นแหละทุกคนมาให้เฮาก็ไปเบิ่งกันเลย
คุณเชื่อเรื่องการแต่งงานไหม
เสียงนะ
เข้ามาก็แต่งงานเลย
ที่เชื่อมั่นและเฝ้ารอเวลานี้มานาน
ป้า
ยอมเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง
เกาหลีมาเลย
เพื่อคนที่ผมรัก
เออเกาหลี
เออนะ
นี่ผมเอง เกื้อกีรติ และผู้ชายคนนี้เฮียเหลียน
เฮียเหลียน
ผม ไม่แปลกหรอกครับ ถ้าคุณจะแปลกใจ
หน่าเนาะ
หลายคนก็บอกว่าเรื่องของผมอ่ะ
ป้า
เหมือนพล็อตในนิยาย
ป้ามุมนี้
จะว่าไป พวกเราก็ดูเหมาะสมกันดีใช่ไหมล่ะครับ
ใช่
ใช่ สุด
แต่ความจริงแล้วอ่ะ มันไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดนะสิ
ๆมันคืออะไร
That was awesome man คืนไหนที่มึงมากูขายได้เยอะเลย ว่าจะชวนไปดื่มด้วยกันต่อ
ไว้เข้าหลังดีกว่าพี่เจพรุ่งนี้วันศุกร์อะ
ขี่บิ๊กไบค์นะ
วันศุกร์แล้วไง
ห้ามแตะคือวันศุกร์ของหนูเกื้อกับเฮียเหลียนเด็ดขาด
ห้ามแตะ
เป็นคืนที่เดทกันที่บอก
วันนี้จะมี partner บริษัทของเฮียมาคุยงานด้วยนะ
ไม่ได้สิครับเฮีย ผมจะให้เฮียรู้ไม่ได้หรอกว่าผมทำอะไรบ้าง
โลก
ทำไมวะ
นั่นแหละพี่ชี
สวัสดีค่ะคุณเหลียน
ว้าว
โอ้ย
เฮียคิดว่าเกื้อเป็นเด็กเรียบร้อยดิ คุณหนูเกื้อกีรติมาถึงหน้าห้องแล้วครับ
หนึ่งทุ่มเก้านาที
มาช้าแค่เก้านาทีเนี่ยนะ
หนูเกื้อรอเฮียแป๊บนึงนะพอดีเฮียมีเรื่องด่วน
นี่เฮียรักเกื้อหรือเปล่าครับ
มันเป็นหน้าที่ที่เฮียให้คำสัญญาไว้กับคุณตาของหนูเกื้อ
ก็ถ้าเราสองคนไม่ได้รักกัน งั้นก็ถอนมั่นกันไปเลย
เฮียจะตอบตรงๆ เฮียอยากแต่งงานกับคน ไม่ใช่แต่งงานกับตุ๊กตา
นี่เกื้อน่ารักขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ตุ๊กตา แอนนาเบล
กูไม่อยากแต่งกับเฮียเหลียนแล้วว่ามึงมาแต่งงานกูได้ปะ
ดึงสติกลับมาก่อนดีกว่า ดูดิ แหวนมั่นยังใส่อยู่เลยเนี่ย
กูได้ถอดแน่ ยังไง กูก็จะถอนมั่น
หรือว่าการที่เฮียไม่แสดงความรักกับเรา ก็เพราะว่าเฮียไม่ได้รักเราไง
สุดยอด
เฮียก็เลยไม่มีอะไรให้แสดง
ฉันจะตายไหมเนี่ย
ว่ามึงสองคนมีปัญหาอะไรกัน แต่กูไม่เคยเห็นมึงเป็นแบบนี้มาก่อนว่ะ
หนูเกื้อก็อยากถอนหมั้นกับกูอะ
แล้วมึงอยากถอนมั่นปะล่ะ
ไม่
ยังไงกูก็ไม่ถอนหมั้นกับหนูเกื้ออยู่แล้ว เฮียจะมารับหนูเกื้อไปอยู่ด้วย
เฮียจะบ้าเหรอทำไมเฮียพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ
เรานั่นแหละพูดไม่รู้เรื่อง หนูเกื้อเอาแต่พูดว่าจะถอนหมั้นไม่ได้ เฮียไม่ออกไปหรอก ถ้าหนูเกื้อไม่ยอมไปกับเฮีย
เฮียต้องการอะไรจากกูวะ
ตายกันแน่
นั่นแหละ
กูว่าเฮียต้องมีแผนอะไรมากกว่านั้นแน่ๆ ที่เนี่ยมันแค่บ้านชั่วคราวจะทำตัวเคยชินให้มันมากไม่ได้เว้ย
ทำไม
กูต้องรู้ให้ได้ว่าเฮียคิดจะทำอะไรกันแน่ กูไม่ยอมเป็นหนูเกื้อคนดีตลอดไปหรอก
เฮียมาลองคิดดูอะเฮียไม่เคยขอหนูเป็นแฟนเลย
แค่นี้ก็เหมือนแต่งงานกันอยู่แหละ
ตกลงเป็นไม่เป็น
ไอ้ยา
ไอ้เกื้อ
จีนก็มา
จะเคิร์ฟไม่ได้นะเว้ย
เทขนาด
เฮียมาได้ไงอ่ะ
ไปไหนเกื้อไปหาเฮียเหรอ เดี๋ยวก็รู้ปะว่าเฮียไม่ชอบคนโกหกอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยโอ้
ถ้าเราแต่งงานกันเราสองคนก็คือคนคนเดียวกัน
เฮียก็รู้อะว่าสังคมเราตอนเนี้ยยอมรับมันแค่ในนามแค่นั้นแหละ
นั่นแหละพวกเราสองคนก็ต้องสู้กันต่อไป
เฮ้ยอุ้ยอีคนเดียวเหนือ
เกื้อร้องเพลงเพราะมากเลย
เฮียรักเกื้อมั่งไม่ได้หรอแค่แกล้งก็ได้อะ
อุ้ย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 
โอ้ย
แค่นี้ก็จะตายกันอยู่แล้วทุกคนเลย
เฮียอยากให้เกื้อนั้นห้องเดียวกับเฮียมากใช่ไหมล่ะ
แล้วเกื้อก็นอนดิ้นมากด้วย
เฮียมีกุญแจมือหนูเกื้ออยากลองไหม
ไม่นะ ไม่นะพี่ซี
เฮีย
สิบเก้าสิบเก้ากุมภาพันธ์
สิบเก้าเดือนนี้
สิบเก้า
อัน
อีกสิบเก้ามื้ออีกสิบเก้ามื้อ
อืม
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดวันเสาร์
ถึงวันเสาร์
อืม
ถ้าเราแต่งงานกันเราสองคนก็คือคนคนเดียวกัน
โอ้ยตายมุมนี้ โอ้ยตายตายตายพี่สี พี่สี
เธอจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะ
พี่สีเอ้ย
พี่สี่เจ้าสู้ขนาด
โอ้ยพี่สี
แล้วแล้วมันฟินบ่องได้นอกจอกับในจอนางเห็นคือกันเลย
เออเขาเห็นอยู่นอกจอกับ
เขาว่านาง คบอีหลีได้
จากตัวอย่างนี้กับพอร์ตมีความแตกต่างกันบอกะบหลายปานใดเนาะ
อืม
กับบ่ได้แตกต่างกันหลาย แต่มันเพิ่มเติมที่ว่าเราได้เห็นมุมของอ่าเฮียหลายขึ้นก่อนก่อนสุดแล้ว อืมพอสุดแล้วนี่จะได้เห็นแต่มุมของน้องหนูเกื้อ แต่โบเห็นมุมหลายของเฮียเลย ตอนตัวตัวตัวแรกนะเขาคิดว่าแบบ หนูเกื้อหันจังไหนหันกะหักเฮียก่อนสินะเออ มันแสดงออกได้เลย แต่ว่าเฮียบอยังโบได้มีความรู้สึกแบบหัก แต่มาเบิ่งตัวอย่างนี่เห็นได้ว่าเฮียนะกะหักหนูเกื้อคือกันต่างแต่แบบแอปมานะ
แมนบทแสดงออก
อืม
ฮักแต่ว่าบทแสดงออก
อืม
แต่ว่าหนูเกลือหันจะจะอยากให้เฮียนะแสดง
แสดงออก
ก็เลยว่ามีมีมีมันมีตัวนึงเกื้อมาถามเฮียเด้
แมนแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เริ่มต้นขึ้นพอเวลาเฮียมีการแบบเมื่อกี้เขาเห็นน้อยเดียวนะกับโบโฮสิเป็นจังไหนเนาะ
อืม
พอมีคนเข้ามาหลายขึ้น
อืม
เออ พอเขาอยากได้มีความชัดเจนหลายขึ้นโบอยากแกยาวแล้ว
แมน
เออ แล้วเขาหนูเกื้อก็เลยแบบอยากถอนมั่น ເພາະວ່າໜູເກືອບໍ່ໄດ້ຍິນຄຳຕອບຄວາມຮັກຈາກเฮียเลย
อืม
เออ แล้ววันนี้เฮียก็ได้เริ่มต้นที่จะเฮ็ดอีหยังบางอย่าง
อันสำหรับตัวอันนี้เองคิดต่างว่าช่วงแรกๆหั้นนะ
เฮียบ่ได้
ช่วงแรกๆหั้นนะเฮียหั้นนะยังบ่ได้มีความรู้สึกกับหนูเกื้อ
อืม
แต่เป็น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 หนูเกื้อหั้นนะที่ว่ามีความรู้สึกแบบโดยตรงแบบชัดเจนเลยแต่ตั้งแต่แรกเลยว่าข่อย อันนี้คู่หมั้นข่อยข่อยฮักคนนี้ข่อยข่อยซื่อกับคนนี้แรกๆหั้นนะอาจจะมีความสัมพันธ์แบบพี่น้องคนที่ดูแลมาแต่น้อยเฮียหั้นนะสำหรับตัวเขาเองเขาคิดว่าเฮียหั้นนะก็เป็นคนที่ชัดเจนอยู่แล้วข่อยบ่มักคนที่นอกกรอบ
อืม อืม
ก็คือต้องชัดเจนเบิ่งจากเวลาที่น้องมามันบ่ไกลเท่าไหร่ก็
เก้านาที
แม่นหนึ่งนาทีปลายวะ
บอกไก่เก้า
คันเว้ามองตรงๆก็คือ เจ้านะสัจจะจะบ่มีเจ้าเว้าคำใดแล้วเจ้าเฮ็ดบ่ได้ฉะนั้นเจ้าเฮ็ดบ่ได้เจ้าก็บ่ควรเว้าเป็นหยังคำเว้าเฮ็ดไปแล้วเฮ็ดบ่ได้คือเฮียหั่นนะเป็นเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับสัญญาและก็คำเว้า
อืม
ฉะนั้นมันก็จะแรกๆเฮียอาจจะยังบ่ได้รู้รู้สึกอีหยังแต่แต่ในกรณีกลับกันคือตุ้มเว้าเนาะหนูเกื้อหั่นนะเราหั่นนะชัดเจนโดยตรงมาว่าเรามักเราหักหั่นนะแต่พอมาฮอตอีกจุดหนึ่งพอเขาใหญ่ขึ้นหั่นนะแล้วสิ่งที่หนูเกื้อแสดงตัวตนให้เฮียเป็นหั่นนะมันก็บ่แม่นตัวตนที่แท้จริงของ
หนูเกื้อ
หนูเกื้ออีก ฉะนั้นพอเวลามาถึงจุดจุดที่หนูเกื้อหั่นเราใหญ่ขึ้นพอในระดับหนึ่งเริ่มสิจะเปิดโลกหลายๆอย่างหั้นนะ
อืม
เริ่มคนก็เข้ามาทางหาเฮียนำบ่แม่นแต่เข้าหาเฮียนำได้คนก็เข้ามาหาหนูเกื้อจากที่เมื่อก่อนที่ว่าอาจจะบ่เคยมีเรื่องและเรื่องมันมามันมาพลิกตอนที่ว่าหนูเกื้อขอถอนหมั้นสำหรับตัวเขาเฮียหั้นนะมารู้สึกตอนที่ว่า
หนูก็จะมาถอนหมั้น
แม่นขาดบ่ได้หั้นนะ
อืม
แรกๆอะนะอานางอาจจะแบบคือผู้เพิ่นเว้าหั้นนะอาจจะมีความมักอยู่แต่นางบ่ฮู้โตแน่หั้นนะ
สามก็คือจะไปเรื่องปัญหาของสังคม
แม่นแล้ว
วันนั้นน่ะเนาะเออ
อืม
นอกจากคู่รักแล้วทุกคนยังมีคู่ฮองเด้อคู่ฮองนี่เด้อกับบ่ธรรมดาเด้อ
คู่รอง
แม่น
เป็นคู่เก่าคู่เดิมเนาะคู่นี้เนาะเออมามาแต่ วาย อาร์ ยู แล้วเนาะ
เออเขามักคู่นี้ตอนว่า
เอ อฮะแลแล้วที่เซอร์ไพรส์อีกหน่อยหนึงนะก็คือบุญเปรมมาได้ยังไงบุญเปรม
แต่ว่าบุญเปหล่อขึ้นมากเลยหล่อแบบ
บุญเปรมขนาดมาแค่เสี้ยววีเขาก็ยังชื่อได้
ผมสีผมนะเข้ากับเขาจะเลย
แมนแมนที่สำคัญเด้อ mood ของของสีของภาพ มันให้ความรู้สึกว่าคืออยู่ฮ่องกงอ่ะทุกคน
แมน
แมน
เออ มันคืออยู่แบบจังสั้นเลยเนาะเออ
อืม
สไตล์แบบคือเฮียคืออย่างเลย
แมนแมน
เออ ลุกได้เลย การแต่งกายสุด
ขอขอเล่าเลยเฮียเรื่องนี้นะเนียบทุกคนแบบว่าแบบหล่อออร่าทุกคนนะ
อืม
เขาเบิ่งแล้วเขารู้สึกได้ว่ามันมันสมกับคำว่าเจ้าเป็นเฮียอีหลีนะ
อืมแมน
ประมาณนี้
ไม่เคยคลั่งไคล้แอนพระเอกขนาดนี้เลยทุกคน
นางที่เปลี่ยนแล้วสี
ปกติชอบแต่นายเอกนะทุกคนเรื่องนี้แบบไม่ไหวคือปังไม่ไหวเนาะพี่ซีเฮาเนาะโค้งหนอกโค้งหน้าโอ้ยขนคิ้วดกแม่
แม่นคิ้วดกแล้วเข้ากับหน้า
บนเรื่องคือซีฟังบ่เข้าใจหัวในคนตัวเองแล้วว่าคันซีรีส์ on นะคือซีฟังบ่เข้าใจเพอมัวแต่มองหน้าพระเอกกับนายเอก
ผู้บอกกันทุกคนพวกเฮาเบิ่งจากรอบไปไปสามรอบพวกเฮาจังมา recap
เออแบบมันแบบว่าให้เขาบ่ได้โฟกัสเนื้อเรื่องเลย มันโฟกัสแต่ใบหน้าอันสวยงาม beautiful ของทั้งสองคน
แล้วขอบอกเลยว่าหนูนิวเนี่ย สุดยอดเลยหน้าตาแบบน่ารักจิ้มลิ้มมากเลย
ที่สิบเก้าเดือนสองนี้กะสิได้มาพ้อมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเนาะบ่หายไปใส่อีกละ
เราจะตายกันก่อนนะ
ได้นะมันถึงความรู้สึกหักขนาดเลยและความรู้สึกลุกของเฮียมักสายตาเฮียตอนเฮียลุกน้อง
เออแม่นข้อยมักสายตาเฮีย คือคือมาเฮ็ดจังซี่เสียวสลบเลยตายเลยล่อยเลยเออเฮีย
ฉันชอบสายตาเฮียมากเลย ไม่ไหวอะไม่ไหวเป็น
สะกดขนาดไหน
เป็นหนูเกื้อก็ตายเอาจริงๆกูจริงกูจริงอีกเรื่องกูจริงอีกเรื่อง
คือซีเมนต์ละแหละ
กูจริงค่ะกูจริงไอ้ป่านะไอ้แต่อะไร
บ่ต้องส่งละคู่นี้นะฉันจะตายแต่ฉันเชื่อไปแล้วใครจะยังไงก็แล้วแต่แต่ฉันเชื่อไปแล้ว
สายตาพี่ซีอ่ะมันบอกถึงมีความสัมพันธ์อยู่
อ่าทุกคนกะจบลงแล้วเนาะการ reaction trailer เนาะ official trailer เนาะของนิ่งเฮียก็หาว่าชื่อเนาะกะอิ่มอกอิ่มใจกันไปหน่อยนึงเนาะกะเอาไว้เบิ่งในซีรีส์เขาเจ้าเนาะว่าเขาจะได้อินได้ฟิน ได้ม่วนนำกันอีกเนาะกะท่าเบิ่งเนาะเพราะว่าเป็นคู่ที่ว่าเหมาะสมกันแท้ๆเลยเนาะถ้าเบิ่ง reaction เนาะเด้อทุกคนเด้อ
เอาสื่อเดี๋ยวนี้ต้องเอาสื่อเด้อ
บ่เสื่อเนาะ
เออเอาสื่อ
อ่านทุกคนต่องตุ้มและเรน่าเนาะจะได้ผ่าเออจะได้ผ่าจะได้ลากันไปก่อนเด้อไว้เจอกันในซีรีส์ทุกคน